สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามากับอีกหนึ่งสินค้าที่น่าสนใจ ซึ่งผมได้มาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Lazada นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันกับนาฬิกาข้อมือคุณผู้ชายอีกแล้วครับท่าน และวันนี้เป็นคิวของแบรนด์ Casio ครับ เอาวันนี้มาดูกันดีกว่าครับ วันนี้ผมได้มานี่ฮะเขาส่งมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะ ราคาพันกว่าบาทนี่มาเป็นแบบนี้ จะไม่ใช่เป็นกล่องแบบเปิดพระอบใหญ่ๆนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นรุ่นแบบประมาณ สามพัน ขึ้นไป หรือพวก Edifice นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก Casio ตัวปกติจะให้กล่องมาแบบนี้ครับ มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรามาเปิดกันเลยดีกว่า พอเปิดออกมาปั๊บ ก็อันนี้ผมซื้อมาจากร้านนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ให้ใบรับประกันสินค้าแบบเป็นประกันร้านมา อันนี้จะเป็นตัวเรือนนาฬิกานะครับ มาดูกันดีกว่า นี่ โอ้ ว้าวว้าวเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาว่ากันในรายละเอียดเนาะ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็จะมีป้าย name tag นะครับ ก็จะให้มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่มีชื่อว่า เอ็ม ที พี หนึ่งสามเจ็ด สี่ แอล นะครับ ในรหัสรุ่นย่อย เจ็ด เอ หนึ่ง วี ดี เอฟ ซึ่งตัวตัวนี้จะเห็นว่าเป็น เอ็ม ที พี หนึ่งสามเจ็ด สี่ แอล รหัสนี้เนี่ยไป search ก็เจอแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้คำว่า L จะหมายถึงว่าเป็นสายหนังนะครับ ถ้าเป็นตัว D จะเป็นสายสแตนเลสครับ นอกจากนั้นก็จะมีคู่มือมาให้ เยอะแยะแบบนี้เลย นี่นะครับ เป็นคู่มือมาให้ แล้วก็มีในส่วนของคู่มือรุ่นการการันตีการรับประกันต่างๆ และตอนนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นนาฬิกานะครับของทางแบรนด์ที่มีชื่อว่า Casio นะครับ นี่หน้าปัดเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าหน้าปัดของเขานั้นจะมี sub dial ทั้งหมด สาม อันด้วยกันนะครับ หน้าตาดีไซน์มาเผินๆมองเหมือนนาฬิกา chronograph นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นนาฬิกาแบบทั่วไป หรือเป็น dress watch ทั่วไปนั่นเองครับ แค่ทำตัวหน้าปัดให้มันมีความเป็นกลมๆ สาม อัน คล้ายกับพวกเดโทนาอะไรพวกนี้นั่นเอง ในขณะเดียวกันตัวนี้จะมีขอบ bezel เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีขอบ bezel เป็นสีเดียวกับตัว sub dial ข้างในเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว bezel เขาจะมีความเรียวและบางดูวินเทจนิดๆนะครับ ตรงปุ่มที่เห็นตรงนี้จะมีเม็ดมะยมหรือ crown เนี่ยอยู่ตรงกลาง ในขณะเดียวกันที่จะมีอีก สอง ปุ่ม ตรงนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ตัว chronograph จับเวลานะครับ แต่เป็นการทำดีไซน์หลอกมาให้เหมือนนั่นเองครับสองปุ่มนี้จะใช้ในการ reset setup เจ้าตัว dial ตรงนี้นั่นเองครับ ในส่วนของตรงหน้าปัดนะครับ ถ้าเราดูกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วงแหวนอันนึงเนี่ยจะกลายเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็จะหมุนไปตามเข็มเวลาชั่วโมงแล้วก็นาทีที่เราตั้งนะครับ อีกอันนึงนั้นจะเป็นตัววันที่ใน หนึ่ง เดือนนั่นเองครับ แล้วก็อีกหนึ่งวงแหวนนั้นจะเป็นเจ้าตัววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ใน หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองครับ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นสามวงนี้ดูเผินๆเหมือนพวกเดโทนาเหมือนพวก chronograph แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ อันนี้เอามาเพื่อบอกวันที่และเวลา หรือว่าเป็นพวก day date นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาจะปรับตั้งเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดีๆ เขาจะเป็นปุ่มบุ๋มๆลงไปนะครับ ให้เราทำการกดนะครับ มันก็จะทำการปรับ ด้านบนก็จะปรับวงแหวนหนึ่ง ด้านล่างก็ปรับวงแหวนหนึ่งนั่นเองครับ อย่างตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดด้านบนผมกดเนี่ย เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นการปรับในส่วนของวันในแต่ละสัปดาห์ ถ้ามองทางด้านปุ่มทางด้าน สามนาฬิกานะครับ ผมกดหนึ่งครั้ง จะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะขยับหนึ่งครั้ง นี่แบบนี้เห็นไหม ในขณะเดียวกันปรับข้างล่างตรง หกนาฬิกานะครับ ตัวนี้จะเป็น dial สำหรับ สามสิบเอ็ด วันในหนึ่งเดือน ถ้าเรากดมันก็จะขยับเช่นเดียวกันครับ แต่เราจะต้องกดที่ปุ่มล่างนะครับ ปุ่มบนจะเป็นปรับวันต่อสัปดาห์ ปุ่มล่างจะเป็นปรับวันใน สามสิบเอ็ด วันหรือวันที่นั่นเองครับ ในขณะเดียวกันทางด้านฝั่ง เก้านาฬิกา ตรงนี้จะมองเห็นเลยนะครับว่าเป็นวงแหวน ยี่สิบสี่ ตัวเลขนั่นเองครับ ยี่สิบสี่ ตัวเลขนี้ก็คือบ่งบอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วันนั่นเองครับ ปกตินาฬิกาเนี่ยมันจะมีแค่ สิบสอง วัน สิบสอง วันถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่าย เอ เอ็ม พี เอ็ม ใช่ไหมครับ แต่สำหรับวงแหวนนี้จะเป็นตัวบอกแบบ ยี่สิบสี่ นาฬิกาเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องมานั่งแบ่งแบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม ให้เหนื่อยนะครับ หรือบางทีเราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ สิบสอง เนี่ยมัน สิบสอง ครึ่งเช้าหรือครึ่งบ่าย ก็ให้ดูตรงนี้ให้ตรงด้วยนะครับ แน่นอนครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็จะไม่มีหน้าต่างบอกวันที่ เพราะใช้ตัว sub dial เป็นตัวบอกวันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับ crown guard นะครับ ก็จะพบว่าถ้าเกิดเราดันตัวนี้ crown guard มันก็จะช่วยป้องกันตัว crown นะครับพอดันตัว crown ขึ้นมาปั๊บก็จะเห็นว่าเข็มวินาทีเนี่ยมันจะหยุดเดินแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเข็มวินาทีไม่ยอมเดินพอหลังจากนั้นก็ทำการหมุนครับ มันก็จะพบว่ามันเป็นการปรับเข็มชั่วโมงนาทีวินาทีนั่นเองครับพอเมื่อเราดันเข้าไปสุดก็จะเป็นการกลับมาเดินต่อของเข็มวินาทีนั่นเองครับอันนี้เขาเรียกว่าการแฮกเข็มวินาทีซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถตั้งเวลาได้ตรงกับนาฬิกาดิจิตอลได้ระดับวินาทีเลยทีเดียวนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของเจ้าตัวเรือนกันบ้างดีกว่านะครับว่าเขาดีไซน์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเห็นว่าบริเวณตัวเรือนเนี่ยจะมีหน้าปัดของกระจก แบนๆเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ากระจกนั้นจะมีความเรียบแบนไม่ได้เป็นโดมโค้งนูนนะครับในขณะเดียวกันกระจกของเขาจะเป็น mineral glass ซึ่งแน่นอนครับความแข็งแกร่งนั้นอยู่ในเกณฑ์พอรับได้ตามราคานะครับตรงบริเวณหน้าปัดของเขานะครับตัว dial หรือตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของโลหะ มันวาวที่มีการขัดเงาแบบเล่น sunburst เวลาคุณขยับแบบนี้เห็นไหมครับเงาสะท้อนมันก็จะหมุนตามนั่นเองครับก็จะเห็นว่า sunburst ออกมาสวยงามรุนแรงดูดีนะครับ โลหะตัวนี้เป็นสีออกทองทองนิดๆนะครับ ไม่ได้ออกมาเป็นสีขาว แต่ถ้าดูในกล้องอาจจะมองเห็นเพลินๆเหมือนเป็นสีขาวจริงๆแล้วถ้าเรามองเนี่ยจะออกสีอมเหลืองนิดนึงในขณะเดียวกันตัว sub dial นะครับก็เล่น sunburst อีกเช่นเดียวกันครับเพราะนั้นตรงตัว sub dial เนี่ยถ้าเรามองดีๆเนี่ยเห็นได้ว่าเออมันก็สวยนะแล้วมันก็เล่น sunburst ใช้ได้เลยตัวหลักหรือว่า marker นะครับตัวนี้จะมีความพิเศษคือตรงเลขสิบสองจะเป็นตัวเลขขึ้นมาตัวเบลเลอร์เลยครับ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็น marker เป็นเข็มนะครับ marker เป็นเข็มทั่วไปตัวเข็มจะมีด้วยกันทั้งหมดสามเข็มนะครับตรงเข็มตัวนาทีกับชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเข็มทรง dolphin นะครับ ข้างหลังมีตัวแหลมๆแล้วก็ข้างหน้าเป็นยาวๆคล้ายๆดาบนั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับตัวเข็มวินาทีเนี่ยก็จะออกมาเป็นเข็มยาวๆสีแดงแน่นอนครับตัวเรือนนั้นก็มีการขัดเงาออกมาแบบนี้เลย ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราดูตัวงาน finishing ของเขาดีๆนะครับ จะเห็นว่าตรงตัวเรือนเขาเนี่ยออกมาสวยงามนะครับแล้วก็แน่นอนครับในฝั่งของตรง lug นะครับตรงตัวสายตรงนี้นะครับก็จะพบว่ามีการขัดที่สวยงามใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ก็จะแปลกๆใจหน่อยตรงนี้เขาจะมีการขัดหยาบๆเลยนะครับเห็นเป็นเส้นใหญ่ๆลายๆไม่แน่ใจว่าตั้งใจทำให้มันดูวินเทจ หรือว่าอย่างไร เพราะมันดูชัดจนรู้สึกว่าไม่น่าจะปล่อยงานแบบนี้ออกมานะครับเพราะว่า ปกติ Casio ตัวถูกๆผมก็เห็นก็ขัดเงาได้นะครับแต่ตัวนี้คิดว่าน่าจะตั้งใจทำให้มันดูวินเทจให้มันดูดิบๆนะครับมีงาน loft ๆนิดนึงตรงนี้คราวนี้มาดูในส่วนของตัวสายนะครับตัวสายเนี่ยเขาจะมีเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับเขียนว่า Genuine Leather นะครับแปลว่าเป็นของแท้นั่นเองครับตัวสายมีความนุ่มและสวยนะครับสายตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีนะครับไม่ดูพลาสติกไม่ดู พี วี ซี มากผิวสัมผัสด้านนอกของตัวสายจะเป็นสายแบบ ด้านๆนะครับไม่ได้ออกมาเงาเหมือนรุ่นที่แล้วที่รีวิวนะนั้นเหมือนพลาสติกนะฮะอันนี้จะเป็นหนังวัวที่ปั๊มลายหนังจระเข้ออกมาได้สวยเดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวสายไม่ได้หนาจนน่าเกลียดนะครับผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็พอไหวครับ มาดูในส่วนของฝาหลังนะครับตัวนี้ไม่ได้โชว์เครื่องนะครับก็เป็นฝาหลัง stainless steel sunburst มาอย่างสวยงามตรงนี้จะมีโลโก้ Casio นะครับจะเป็นแบบรอยบุ๋มนะครับไม่ได้เป็นแบบยิงเลเซอร์นะครับเป็นแบบรอยบุ๋มเขียนว่า Casio Japan Movement ตัวนี้ใช้เครื่อง Miyota นะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นเครื่องควอตซ์ที่มีคุณภาพดีแล้วก็การวิ่งเสถียรใช้ได้ครับ แบตเตอรี่อยู่ได้นานถึง สาม ปีเลยทีเดียวตัวนี้จะเขียนว่า water resistant นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรครับบริเวณตรงนี้นะครับเขาจะเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าตัวนี้เป็น stainless steel back นะครับแปลว่าตรงฝาหลังตรงนี้เป็น stainless steel ครับมีความแข็งแกร่งทนทาน ส่วนตัว body ที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเหล็กชุบสีนะครับพูดง่ายๆฝาหลังเนี่ย stainless steel แท้ ปัดเงาด้านเห็น sunburst สวยงามชัดเจนแต่ว่าในส่วนของตัวเครื่องเป็นเหล็กชุบสีมาดูในส่วนของตัว ห่วงที่จะล็อกนะครับตัวนี้จะเห็นว่าเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ไม่ได้มีโลโก้ไม่ได้สกรีนอะไรทั้งสิ้นด้านล่างของสายนั้นก็เป็นหนังนะครับแต่ว่าเป็นหนังสีดำคนละเนื้อกับด้านบน แต่สายมีความนิ่มแล้วก็ให้ตัวที่ดีครับก็จะเห็นได้ว่านาฬิกาตัวนี้นะครับมันให้ความรู้สึกวินเทจนะครับผมชอบตรงที่บริเวณหน้าปัดของเขาเนี่ยมันเป็นพื้นผิวโลหะนะครับซึ่งบางเจ้าหรือบางแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะสีเรียบๆสีล้วนๆนะแต่นี้เป็นโลหะขัดเงาเพราะฉะนั้นมันก็เลยให้การเล่นแสงแบบโลหะแวววาวเนี่ยสวยมากๆแต่ตัวหลักหรือตัว marker เนี่ยจะไม่มี lume นะครับเรียกได้ว่าถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยมืดตื้อเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีตัวนี้จะมี lume มาให้แต่ lume อาจจะไม่ได้สว่างมากนะครับก็จะเห็นเป็นแสงขาวๆต้องดูองศาแล้วก็คำนวณเอาเองคร่าวๆนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการวัดเจ้าตัวเครื่องนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเครื่องเนี่ยถ้าเกิดเราเอาตัวเครื่องแบบที่ไม่นับเจ้าตัวเม็ดมะยมนะครับ ผมจะนับเฉียงๆฝั่งนี้แล้วกันตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดสอง นะครับ นี่ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่สิบสองจุดสอง ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้ ถ้าวัดรวม crown guard ด้วย แล้วก็วัดตัวเม็ดมะยมด้วยมันก็จะประมาณ สี่สิบสี่จุดสาม ในขณะเดียวกันนะครับพอวัดความหนาของตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า ครับคราวนี้มาวัดในส่วนของตัวเครื่องนะครับระหว่าง lug to lug นะครับ lug to lug ของเขาก็อยู่ประมาณ สี่สิบหกจุดหก นะครับ ตัวนี้ สี่สิบหกจุดหก สี่สิบหกจุดเจ็ด ตัวสายนะครับเป็นสายแบบ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับใครจะซื้อสายมาเปลี่ยนนะครับดูเบอร์นิดนึง ยี่สิบสองมิลลิเมตรครับอย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้ถ้าเราลองดูสายของผมเนี่ยข้อมือจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับหรือ สิบหกจุดห้า เซนจะเห็นได้ว่าถ้าเอาใส่แบบสบายๆนะครับไม่ต้องหลวมมากเนี่ยจะใช้รูเรียกได้ว่า เกือบรูสุดท้ายเลยของผมรูรองสุดท้ายถ้าเอาแน่นเนี่ยก็จะประมาณรูสุดท้ายได้อยู่เพราะฉะนั้นใครข้อมือเล็กนะครับประมาณสักหกนิ้วเนี่ยก็ใส่ได้ครับแต่ถ้าเกิดเล็กกว่าหกนิ้วเนี่ยผมไม่แนะนำแล้วนะครับมันจะดูแน่นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดรูมันจะไม่พอนะครับต้องไปเจาะมาเพิ่มอีกเสียดายสายนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนสายนะครับ ลองดูเปลี่ยน character ของเขากันดูว่าถ้าเราเปลี่ยนสายแล้วเนี่ยเจ้าเรือนนี้จะหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างไร เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าผมทำการเปลี่ยนสายนะครับ เอามาใส่เป็นสายสแตนเลสถักหรือสายเมลานิสนะครับ ซึ่งสายนี้ผมได้มาจากเจ้าตัวนาฬิกา Cica Design รุ่น Time Machine ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในขณะเดียวกันตอนนี้ผมเอาสายหนังสีน้ำตาลไปใส่เรียบร้อยแล้วเพื่อความง่ายในการใส่และดู art มากขึ้น แต่คราวนี้พอเอาสายถักมาใส่กับรุ่นนี้ซึ่งหน้าตาเขาดูเป็นวินเทจแล้วก็ผิวของตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยมันออกมาเป็นโลหะเงินเงินแบบนี้ใส่ด้วยกันแล้วโอ้โห สวยมากสีสันของตัวหน้าปัดตอนนี้เด่นมากเลยนะครับตัดมาเป็นสีแดงสวยเลยเดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อดูนะครับ จะเห็นได้ว่าสายของเจ้าตัว Cica Design เนี่ยเขาจะเอาตะขอมาเกี่ยวนะครับ แล้วก็ทำการปิดผลึกตรงนี้ นี่จะมีสกรีนไว้เลยนะครับ Cica Design ว้าวเป็นไงครับเพื่อนๆสวยมากๆเลยครับ โอ้ดูเด่นมากเลยครับตอนนี้ขอบของ bezel เนี่ยเป็นสีออกน้ำตาลแดงเด่นมากๆยิ่งสีมัน match กับเจ้าตัว sub dial ข้างในด้วย โอ้โหมันดูเท่แบบสุดๆไปเลยครับกับข้อมือ หกจุดห้า นิ้วซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันออกมาแล้วผมว่ามันดูดีกว่าสายหนังจระเข้หน่อยๆด้วยนะสายนั้นอาจจะเหมาะกับการไปใส่ชุดเดรสชุดที่มันดูทางการมากๆนะครับแต่สายเนี้ยมันทำให้ตัวเรือนมันดู match แล้วดูแข็งแรงดู strong ขึ้นดูสายใหญ่ขึ้นเพราะสีมันสว่างนั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นสายเนโต้ดีกว่า คราวนี้มาลองเปลี่ยนเป็นสายผ้านะครับแบบเป็นสายนาโต้แบบนี้นะครับก็จะดูเก๋ๆดีนะครับใครชอบผ้า pattern แบบไหนสีแบบไหนให้มันเข้ากันหรือไม่เข้ากันอันนี้ก็แล้วแต่นะครับซึ่งสายแบบนี้ก็จะมีข้อดีคือเปียกเหงื่อเปอะสกปรกซักได้เลยนะครับในขณะเดียวกันหน้าตาก็จะมีความย้อนยุควินเทจแบบ military มากขึ้นนั่นเองครับ ว้าว ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย มันก็เท่เหมือนกันนะ มีความวินเทจนะ ยิ่งได้ผ้าที่มีลายแบบขีดตรงกลางวินเทจแบบนี้ด้วย เออ มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ หน้าตาก็จะดูขรึมขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันดูทะมัดทะแมง ดูสนุก ดูลุย อันนี้เหมาะแบบวันชิลๆไปเที่ยวถ่ายรูปนะครับ เน้นลุยๆ ไม่เน้นสำอางมาก ก็เป็นอีกหนึ่งสายนะครับ ที่ผมว่าก็ไม่เลวนะครับ ส่วนใครที่ชอบสีเรียบหรือสีแบบเป็นลายๆแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้นะครับเรามาลองเปลี่ยนเป็นสายแบบหนังกำมะหยี่แบบนี้นะครับ ก็จะมีความเก่าๆ ความวินเทจนะครับ มันจะเป็นหนังด้านๆที่เวลาใส่แล้วมันจะมีคราบๆเขอะๆของมันอย่างนี้ ก็ดูแบบวินเทจมากๆ แล้วก็ที่สำคัญข้างหลังนี่ตัวนี้เป็น Quick Release ด้วยนะครับ ก็จะทำให้การใส่ใส่ค่อนข้างง่าย เวลาใส่นะครับก็ดูด้านบนนะครับ สิบสองนาฬิกาก็เอาตัวที่เป็นห่วงตัวนี้มาใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างง่าย แล้วก็กด Quick Release เข้าไป แล้วก็ใส่ให้มันตรง ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว อันนี้ก็จะดูดุคมเข้มนะฮะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่ากาแฟเข้มๆเลยทีเดียว สายมันยังมีความแบบเซอร์เซอร์นะวินเทจนะ นี่เห็นไหมสายมีความเซอร์และวินเทจ เดี๋ยวมาลองขึ้นข้อกันดีกว่าครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่า โอ้โห ดูดีมากๆนะครับ สายมีความอวบอ้วนนะฮะ ตัวนี้จะมีกล้ามเนื้อของสายนะฮะ สวยงามมากๆเลย แล้วดูเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้รัดหมอนนะ พอยังไม่ได้รัดหมอนสายมันจะมีความตึงนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใจดีเอาไปรัดหมอนเก็บไว้ในกล่องก่อนสัก สามสี่ วันนะ ให้สายมันโค้งได้นะครับ ตามข้อมือของเรา ตอนแรกกับเรือนมันมากับสายแบนๆนะครับ ที่เป็นสายหนังจระเข้แบบนี้ เห็นไหม มันจะแบน แบนตั้งแต่เลย แต่พอสายตัวนี้มันอ้วนเนี่ย มันก็จะทำให้ได้ feel ของความอวบ เวลาใส่แล้วมันก็จะให้รู้สึกว่านาฬิกามันดูแมนแล้วก็ดูแกร่ง มีกล้ามเนื้อมากขึ้น อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่เปลี่ยนแล้วชอบเลย นี่ขนาดตะเข็บสีน้ำตาลด้วยนะ เป็นหนังด้านนะครับ ตะเข็บสีน้ำตาล ให้ความแบบลุยๆ แบบวินเทจสุดๆไปเลย จริงๆสายที่เขาให้มา มันจะออกน้ำตาลเม็ดมะขามนะครับ สีมันจะเข้มกว่าเยอะนะฮะ เกือบๆดำ แต่พอตัวนี้มันออกน้ำตาลอ่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ใช่ว่าน้ำตาลสว่างนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้เฉดนี้ เอาเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับกับการรีวิวเจ้าตัวนาฬิกา Casio นะครับในรหัสตัวนี้ซึ่งอย่างที่บอกนะครับมีหลายสีหลายคู่สีให้เลือกมีหน้าดำล้วน หน้าดำขาว ขาวหน้าดำหรือกระทั่งขาวล้วน แล้วก็มีหน้าของตัวหน้าดำสลับแดงหน้าดำสลับน้ำเงิน แต่ตัวนี้เป็นหน้าสีเงินนะครับแล้วก็เป็นวงแหวน sub-dial สีออกแดงอิฐแดงโบราณแดงน้ำตาลนะโอ้โหเนี้ยสวยมากๆเลยพอมาใส่กับสายสีน้ำตาลสายหนาแบบนี้ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าตัว Casio ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับพลังงานแบตเตอรี่นานสูงสุดถึงสามปีนะครับเพราะเนื่องจากเขาใช้ถ่านกระดุมนะครับที่มีชื่อว่า เอส อาร์ เก้า สอง เจ็ด เอส ดับเบิลยู เอส อาร์ เก้า สอง เจ็ด เอส ดับเบิลยู เนี่ยก็เป็นถ่านขนาดเล็กนะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ เอามาเปลี่ยนเองก็ไม่ได้ยากนะครับ รวมไปถึงน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะครับ ถ้าวัดกับสายหนังที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเบาหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบหก กรัมเท่านั้นเอง และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัววัสดุของเขาโดยรวมไม่ไม่ได้แย่นะครับ ผมถือว่าเป็นนาฬิกาแฟชั่นที่ใส่สบายๆแล้วกัน ไม่อยากให้มองเป็นลักษณะของแบรนด์หรู แต่ว่านาฬิกาควอตซ์ค่อนข้างมีความแม่นยำ เครื่องยนต์ขับเคลื่อนแบบ Japan Movement ของ Miyota ตัวนี้บวกลบ ยี่สิบ วินาทีต่อ หนึ่ง เดือนนะครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้มันจัดจำหน่ายอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดคุณใช้โค้ดส่วนลดของ Shopee Lazada หรืออะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะลดลงไปอีกนะครับ แล้วตัวนี้ผมได้มาจากแอปที่มีชื่อว่า Lazada ก็เรียกว่าจะส่งรวดเร็วทันใจ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ยังมีสายสวยๆ เท่ๆ อาร์ตๆมาให้เพื่อนๆเลือกเปลี่ยนได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ โอกาสหน้าพวกเราจะมารีวิวนาฬิกาอะไรที่น่าสนใจอีก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมวชาติศรีและก็ทีมงาน HYPER PIXEL ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Hyper Pixel